สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ Minecraft ช่อง JAIJAI1125 นะครับ นี่ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วจากคราวที่เราสร้างบ้าน ยังไม่เสร็จ ตอนนี้ต่อเติมเสร็จเรียบร้อย และทีนี้เราจะมาขุดเหมืองกัน เหมืองผมสร้างไว้ และคือ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนจบ EP ผมลงขุดเหมืองปุ๊บ ตกลงไปในหลุม พอตกหลุมปุ๊บ เรียบร้อยครับตายไม่รอด เพราะหลุมรู้สึกว่ามันจะลึกโคตรๆผมวางทรายไป20ไม่สิวางทรายไป10-20ก้อน กระโดดลงไปทับทรายเลือด หมดเกือบทั้งหลอด และข้างหน้าซอมบี้โคตรเยอะ สุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดี สร้างทางไว้สักหน่อยนะครับ นี้ก็ เก็บเหล็ก เดี๋ยวผมอุดไว้นะครับ ผมจะไม่ออกนอกทาง ผมก็งงนิดนึงว่าตอนนี้ขุดมาค่อนข้างจะลึกนะครับ แต่มันยังเจอไอ้พวกดินได้ไง ก็งงดี ที่ผมเจอเหล็กนะครับ ว่า EP นี้จะได้เจอเพชรหรือเปล่า ถ้าเจอก็ดีมากๆ จะขุดไปไม่รู้จะถึงเบดล็อกเมื่อไหร่ ขุดไปเลยกันนะครับ รู้สึก ต้องระวังหลุมมากๆ ไฟผมหมด ทอช สักหน่อย มา ขุดกันไปต่อครับ ถ้าเรามีทอชยังมี pickaxe แล้วก็ขุดต่อไปเรื่อยๆ อยากเจอ redstone มากเลย ผมอยากจะทำ ประตูบ้านอัตโนมัติมากเลย เพราะรู้สึกว่ามีปัญหาการรีบเข้าบ้านแบบปิดเปิดประตู ช้าไปหน่อย คิดว่าจะสร้างบ้านให้มันดีกว่านี้ รู้สึกตอนนี้มันดูแบบ ไม่มีความสวยงามเลย เรียกว่าชั่วคราว เป็นบ้านชั่วคราว ว่าสะพานถึงเบดล็อกละมึง แต่อย่างน้อยก็ไม่เจอลาวาครับ แต่เจอหลุมสองรอบ หลุมสองรอบ ตอนไหนที่เห็นเป็นว่าดี cobblestone ก็คือผมยัดปิดหลุมไว้อยู่ ไม่ผมดิ่งตรงไม่ได้เพราะเจอหลุมขนาดใหญ่มหึมา เป็นโพรงใหญ่ไปเลยครับ เลยต้องพุ่งตรงมาก่อนเพื่อให้พ้นระยะ ต้องระวังนะอย่าเข้าใกล้เกินไป เดี๋ยวถ้าขุดแล้วมันเป็นรูนี่คือสวย ผมว่าตากี้ก่อนอัดคลิปผมออกไปนอกบ้านปุ๊บ ก็ได้พบเจอกับสิ่งที่เรียกว่า creeper ก่อน มันสีดำๆ เอ้ย redstone เอ้ยเดี๋ยวกันต้องใช้อันนั้นใช่ไหม ในการขุด redstone เราต้องใช้ pickaxe ขวานเหล็กครับ ไปทำขวานเหล็กก่อน ก็ติดบันไดไปด้วย ตอนนี้กัน บันไดยังไม่ครบ เอ้เจอ redstone นะครับ บอกอยากได้ก็มาทันที นี่ครับหลุมประมาณตรงเนี้ย ตรงเนี้ยคือหลุมที่ผมตกลงไปตาย ขุดไม่ได้ลึกเลย แต่ก็ว่ามีหลุม นี่ไง นี่ไงเหล็ก นี่คือรูปร่าง การขุดบล็อกเหล็ก patch ใหม่ครับก็จะเป็นแบบนี้ขอ 1.11 ครับเหล็ก ส่วนเหล็กนี้ยังหน้าตาเหมือนเดิมนะครับ แต่แค่ ถ้า ขุดบล็อกเหล็กปกติมันจะได้บล็อกเหล็กนะครับ มันเปลี่ยนเป็นหน้าตาแบบนี้ แต่ถ้าอยากได้บล็อกเหล็กหน้าตาแบบนั้นเหมือนเดิมก็ง่ายๆครับ silk touch ใช้ silk touch นั่นมันก็เป็นเหมือนเดิม craft มาเลย ใช้แทนครับ ฟืบ ใกล้จะมืดละ ผมขุดเอา redstone แล้วเดี๋ยวก็รีบนอนให้รีบเช้า เอ้ยไม่ดีกว่า เพื่อความว่องไวเราจะขุดยาวนะครับทั้งคืน เพราะไง monster ก็ลงไม่ได้อยู่แล้ว หวังอย่างเดียวคือขุดไปไม่ตกบ้านอีกอะ นี่อย่างนี้บล็อกดำๆคืออะไร charcoal ว้าว redstone นี่ไงมีอีก มีอีกไหมว่าไม่มีละ มีแค่2บล็อกเอง เสียดาย2บล็อกก็ ได้มา10อันเยอะอยู่ครับ ใช้ขวานเหล็กไปเลยไม่ต้องกลัว เปลืองขวานเอา ทุบบล็อกผิดซะด้วย ขุดข้างบนด้วยครับ เดี๋ยวเพราะผมจะทำบันไดมันต้องขุดตรงนี้ ไม่งั้นหัวจะชน ติดไฟสักหน่อย ต้องติดเป็นทางครับ ขี้เกียจ นี่มันบล็อกอะไร ชาโคคืออะไร ใครรู้บอกด้วยนะครับ ไม่รู้ผมเล่นคลาสสุดท้ายคือแพท 1.13 1.14 แล้วข้ามมาแพท 1.11 เอ้ย 1.17 เลย มันไม่ไหว ไม่รู้ผมตามไม่ค่อยทัน ตามไม่ทันเลยว่ามันมีบล็อกไหนมาใหม่บ้าง แต่รู้ว่ามันมีบล็อกที่มันเป็นสายล่อฟ้าครับ ไปทำสายล่อฟ้า ซึ่งน่าจะไว้กันแบบฟ้าผ่าแบบ กลางบ้าน ก็เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจ นี่ถ่านเหรอ คืออะไรอ่ะ ถ่านเหรอ ไม่เข้าใจคุณไปมัน ไม่ใช่ cobblestone นะเนี่ย มันเป็นบล็อก charcoal หมายถึงอะไร หมายถึงเราอยู่ลึกก็ครับ cobblestone อะไรแบบนี้ นี้ก็คือ charcoal ปกติ อันนี้คือ charcoal มันมืดๆ มองไม่ค่อยชัดเจน ปรับ ไบรท์ไบรท์ อยู่ตรงไหนวะ จำไม่ได้ ช่างมันละกัน แต่รู้แค่ตรงนี้มัน อาจจะไม่ค่อยชัดเจน อะไรกัน หมดเลยแล้ว ทอยให้หมดอีกแล้ว ให้ดูดีๆครับ ไม่ใช่อันนี้ ต้องระวังเดี๋ยว ที่จะสร้างทอชเดี๋ยวไปสร้างนี้แทน โอ้ มา สร้างให้หมดเลย ทอชให้หมดชึบ แล้วกด F ครับ ขุดกันไปต่อ ยาวๆไป อาจจะดูไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ เอ้ยเจอเหล็กอีกแล้ว โอ้ย เฮ้ย ถ่านเยอะมากข้างล่าง เยอะเกิน อยากเจอเหล็กอ่ะ อยากเจอเพชรอ่ะ ถ่านโคตรเยอะครับข้างล่างนี้ พวกชาโคถ่านเยอะมาก เอ้ย แร่อะไรวะ เหล็ก แร่เหล็กแอบอยู่ ตรงนี้ผมกลัวขุดไปแล้วมันเจอหลุม เพราะรอบที่แล้วก็เจอไปแล้วทีหนึ่ง แล้วก็โดน creeper jump scare ไปแล้วอีกทีหนึ่ง stone อุดไว้ครับ จะอุดไว้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบเละ แล้วเหมืองอาจจะเละเทะดูไม่รู้เรื่อง ไป จะขุดไป แล้วก็โดดไปเก็บ ตอนนี้มีหรือเปล่า ไม่มีเหล็กนะครับ ใช่ ขุดไป ตัดพอสักแท่ง เฮ้ย มันเยอะมากเลยเนี่ยตรงเนี้ย เฮ้ย ของโคตรเยอะ เอาอะครับ เราเจอของดีเข้าให้แล้ว ว่าจะดีจริงไม่มีอะไรโผล่มา ให้เราตกใจ พอรอบนอกก็ตกใจไปแล้วรอบหนึ่ง เสียดายไม่อยากคลิป อุดมาให้หมดเลย เอาถ่านนะครับ พอแล้ว ถ่านมันเยอะ เยอะเต็มบ้านเต็มเมือง ถ้าขุดผ่านก็ค่อยเอาครับ เอ๊ะ นี่ bedrock แล้วหรือเปล่า เฮ้ย เราถึงชั้น bedrock แล้วครับ โอ้ ในที่สุดเราก็ถึงชั้น bedrock ชั้นที่มีสิทธิ์จะเจอเพชรสูงที่สุด เพราะว่าเพชรมันมักจะอยู่ใกล้ลาวา จะต้องไปหาอีกลาวาตรงไหน นี่ขอทำทางครับ ต้องเป็นตรงนี้ โอเคครับ ต้องมีความเป็นระเบียบสักนิดหนึ่ง ประมาณนี้แหละ ใช้ได้แล้วมั้ง มาตอนนี้เราทางตรงนะครับ ทางตรงไปเลย ขุดลงไปอีกชั้นหนึ่ง นี่ครับ bedrock ละ คราวนี้ไม่ต้องกลัวลาวาเท่าไหร่แล้วครับ กลัวลาวาทางตรงก็พอ ทางพวกนี้ไงไม่เจอแล้วครับ เพราะมัน bedrock ละ สุดละ สุดจุดหมายปลายทางแล้ว bedrock แล้วก็พวก สิ่งที่ผมชอบ นี่ก็อุดให้มันสักนิดหนึ่ง ทางมันเละไปหน่อย ดูดีขึ้นเยอะ ให้ไหนๆเราก็ได้หินมาโคตรเยอะแล้ว เราไปสร้างกันสักหน่อยดีกว่า ไปทำชั้น2สักหน่อยเดี๋ยวครับ ชั้น2ที่ว่าผมจะทำเป็นที่ฟาร์มข้าว ฟาร์มข้าว ฟาร์มอ้อยประมาณนี้ ขึ้นไป เพื่อที่จะ อุ้ยมืดละ งั้นนอนเอา monster อยู่ใกล้ช่างมัน craft แล้วกัน มีอะไรให้ craft ได้บ้าง เดี๋ยวผมดูเหล็กที่เผาไว้กันครับ โอเคได้มาแล้ว เผาต่อ เอาเหล็กทำอะไรก่อนดีครับ เหล็กทำอะไรก่อนดี อันนี้ต้องใช้แน่ๆ มา1 bucket เลย น่าสนใจมาก ผมไม่มี slime อะ ถ้ามี slime ผมจะทำแบบ stick dropper Repeater อะไรน่าสนใจบ้างนะ รถไฟเหรอ น่าจะยังไม่จำเป็นตอนนี้ เดี๋ยวผม craft บล็อก อะไรดี ว่าผมจะทำ slab แบบมหาศาลเลย ว่าผมทำอะไรไหมครับ เดี๋ยวผมจะ สร้าง สิ่งที่เรียกว่ารั้วล้อมบ้าน เพราะตอนนี้คือ creeper มันเกิดเต็มรอบบ้านนะครับ คือผมจะเดินไปตรงไหนก็เจอแต่ creeper jump scare อยู่นั่น คิดว่าสงสัยมันจะต้อง ทำรั้วบ้านสักหน่อย เอาเช้าเหรอ ดูนิดนึงครับ เช้าแล้ว มา มีพวกแมงมุมอยู่แถวนี้ เราสร้างไงดี นะครับ เราจะต้องเอาบล็อก cobblestone มา1แท่ง แล้วเราก็จะตีกรอบครับ อยากให้รั้วบ้านอย่างน้อยๆมัน ไกลสักประมาณนี้ ก็ต่อขึ้นไป ว่าผมทำอะไรครับ ครับวางสแลบ วางสแลบแล้วก็ไล่รั้วมาเลยครับ เราก็จะไล่รั้วไปคราวนี้ บ้านผมจะไม่มีความอันตราย ที่ผมทำสแลบก็เพราะไม่อยากให้มันทึบไปหน่อยครับ ใช้ทำ cobblestone มันจะน่าดี มองไม่เห็นว่าจะมีอะไรอยู่นอกบ้านหรือเปล่า นี่แค่เป็นการกันฐานพื้นฐานครับ ผมวางไม่ดีเลย ผมวางช้าขอโทษนะครับ ค่อยวางไป ก็ต่อเติมไป กลัว creeper มัน มาข้างหลังมากเลย บ้านยิ่งดูแบบมืดมิดอยู่ creeper มันก็ชอบมาซะด้วย ไม่รู้เป็นไรชอบมา ไม่ได้อยากเจอ สุดละ ยังเหลือเยอะครับ ยังไงก็พอ พูดเลย ทำเหมืองมาเยอะ ของมันเหลือ ของมันเหลือ เละแหละ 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 เดี๋ยว ต้องใจเย็นๆนะครับ ไม่เก่งก็ต้องค่อยๆไป ที่อาจจะวางซ้อนกันไม่เป็นไรครับ ฮะ กลายเป็นแบบนี้เฉย เฉยเลย ตีกรอบแบบนี้ก็ได้ ก็ตีกรอบมาตรงนี้ครับ ถ้าดูไม่ผิดมันน่าจะตรงกันเป๊ะๆ ถ้าผมไม่ได้ทำอะไรแปลกไป อุ้ยนั่นมาโอเค นึกว่า Enderman Minecraft เป็นเกม jump scare ครับ ไม่ต้องห่วงว่าคุณจะไม่เคยโดน jump scare เดี๋ยวก็โดน ปักไฟไว้ครับ ถึงสร้างไว้ทำให้ปักไฟมันก็ monster ก็เกิดข้างในอยู่ดี เพราะอะไรนะหรอ monster เกิดที่มืด ทั้งหมดก็คราฟเอ๊ะ โอเคยังมีอยู่ Torch Mac in Torch ปักครับ ปักแบบไม่กลัวเปลือง ปลอดภัยมาก่อนครับ เป็นอันดับแรก ถึงนี่จะไม่ใช่ hardcore ก็ตาม ตายนอกบ้านไม่เป็นไร ตายในบ้านไม่เป็นไร เพราะของก็คือได้คืนอยู่แล้ว แต่อย่าตายในเหมืองพอ ถ้าตายในเหมืองยากครับที่จะลงไปเก็บของได้ วางไปเลยครับ วางให้พอที่จะไม่มีอะไรที่มันกระโดดพ้นมาได้ นี่คือการปูพรม แบบหยาบๆไปเลย ปูพรมภาษาอะไรก็ไม่รู้ ไม่มีความเนียน ของนี้ต้องปูเยอะเลย ดูสิ คือมันก็ไม่ได้ขึ้นเต็มไปหมด พันตะวัน แบบพันตะวัน มาแถวบ้านตรงนี้พันตะวันขึ้นเยอะมาก มันต้อง cobblestone แล้วอันนี้ไปอะไรก็ได้ มันแตกต่างกันก็แค่ไม่หยาบเฉยๆจึ๊บจึ๊บ ปิดคลิป มันก็ดีอยู่แหละมึง เปาะใจเหมือนกันนะ เละขนาดเนี้ย วางสแลบต่อครับ คราวนี้วางสแลบที่ตรงนี้ครับ นี่ครับ คราวนี้มันก็ไม่มีใครผ่านสแลบได้แล้วไม่มีกระโดดข้ามสแลบจะได้แล้ว คราวนี้เราก็จะปลอดภัย ขุดนี้ทิ้งเดี๋ยวมันกระโดดมาได้ คราวนี้ก็จะปลอดภัยแล้ว กี่นาทีแล้วเนี่ย จะ20ยังเนี่ย พอยาวเราก็ได้ มาครับ ลากสแลบมา เริ่มง่ายแล้ว มีพื้น โอ้ย เจ้าของบ้านเข้าบ้านไม่ได้ สุดยอด ทำแล้วเจ้าของบ้านมันเข้าบ้านอีกตัวเองไม่ได้เลย เราจะให้ใครเข้าได้ เหมือนซอมบี้ทุบได้แค่บล็อกไม้ครับ ไม่สิ เรียกว่าทุบได้แค่ประตูไม้ แต่ถ้าเป็นบล็อกมันก็ทุบไม่ได้อยู่ดี คือแค่วางบล็อก2ชั้นมันก็กันทุกอย่างได้อยู่แล้วครับ ยกเว้น Enderman วาร์ปมา พอไหมเนี่ย ไม่พอ ไม่พอเหรอ ใช้หน้าปกคลิปเป็นขุดเหมืองหรือว่าจะใช้เป็นบ้านดี ทั้งสองอย่างแม่งเลย เอาหมดแล้ว คือหมดแล้ว ต่อครับ ต่อครับ ตรงนี้ก็เปิดประตูอาซาได้แหละ ไม่ต้องกลัวอะไรว่ามันไม่มีอะไรเข้ามาได้อยู่แล้ว น่าจะต้องสร้างประตูชั้นที่2นะเนี่ย น่าจะพอแล้วมึงน่าจะสร้างนี้พอ ใกล้มืดแล้วครับ เราจะได้เห็น ความสามารถในการกันของบ้านผม ว่ามันจะกากสักแค่ไหน ที่สร้างไม่ทันนะเนี่ย จะตกแล้วครับ เราจะได้เห็นว่าตรงไหนมันสว่างมันมืด โอเคไม่สร้างผิด ไอ้ตรงนี้มืดนะเนี่ย ผมมาสร้างประตูครับปิดตายไปก่อน ข่าวดีใครจะเข้าในบ้านได้ล่ะ ไม่มีและตัวเองออกจากบ้านรู้ออกเข้าไม่ได้ต้องพังอยู่ดี สร้างไปทำไม ไม่เป็นไร เผื่อจะทำอะไรข้างๆบ้านจะได้สบายใจ ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ไปละช่วยกด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ